เมาอะไรกัน เอาเงียบเงียบ <laughs> อ๋อ พี่นัทวันนี้หล่อมาก
ไม่ชมเซนบ้างอะครับ
อ่ะอย่าไปชงสิฮะ <laughs> โอเคเพลงต่อไปที่จะเล่น ชื่อเพลงว่าเพลงลองนะฮะก็ เป็น ซิงเกิลล่าสุด อีกสักประมาณเป็นซิงเกิลล่าสุดอีกสักประมาณ 3 อาทิตย์ได้แล้วก็จะกลายเป็นซิงเกิลที่3แล้วแล้วเราก็จะมีซิงเกิลใหม่ ต่อ นะฮะก็ฝากติดตามเช่นเคย เพลงนี้ มองหน้าน้องคนนี้แล้ว นึกเลยไม่ออกว่าจะพูดอะไรเลย <laughs> อยู่ โอเค จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยซินแต่งไว้นานมากแล้วนะครับประมาณ8 ปีได้ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ ถ้าสมมติว่า ใครมีอะไรที่อยากจะทำเนี่ยก็ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น เอาลืมเลย ถึงไหนละ อ๋อถ้าเกิดใครมีอะไรที่อยากจะทำเนี่ยก็ให้ลองทำดู อย่างเช่นสมมุติว่าใครไม่เคยลองฟังเพลงนี้ก็ ลองไปฟังเลยครับ แค่นี้แหละ
ยอดฮะคิดได้ไงวะ
แค่นี้แหละ
คิดได้ไงวะ
ก็หมดแล้วเห็นหน้าน้องคนนี้ก็หมดแล้ว ทุกอย่างที่เตรียมมาจากบ้าน อยู่กับความท้อ ไม่รู้ว่าเมื่อไร และจะอีกนานไหม ไม่เคยมีคำตอบ อยู่กับความฝัน จะต้องเติมเท่าไร ให้ดีสักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะเป็น จริง รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่ารักไปได้ไกลสักเท่าไหร่ ก็เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายทำไมเคยลอง พอแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน อยู่กับความหลัง อดทนและเสียใจ อีกสักแค่ไหน ก็ไม่มีทางออก รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่ารักไปได้ไกลสักเท่าไหร่ ก็เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายทำไมเคยลองจะพอแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่ารักไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายทำไมเคยลองก็พอแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน สักที